ดี เอ็น เอ หน้าหวานจากรุ่นพ่อ หม่อมราชวงศ์ภูธิพัฒน์จุฑาเทพ ส่งถึงรุ่นลูกหม่อมหลวงฉัตรเกล้า เป๊ะๆเลยค่ะ โดยการทำคลอดอย่างดีจากผู้จัดพี่แหม่มทิติมาและผู้กำกับป้าแจ๋วยุทธนา ที่เลือกพระเอกน้องใหม่แกะกล่อง ไมกี้ไม้ปณิธาน ฟิตติ้งประกบเคมีนางเอกหน้าสวยมากฝีมือญดานารินยา พร้อมนักแสดงคับคั่งทั้งจูเนียร์กาจบัณฑิต แบมสารี ปออันนบ เรื่องของหมอทหารหนุ่มกับแม่ค้าสู้ชีวิต มารอดูกันว่าหัวใจทั้งสองดวงนี้มาเกี่ยวพันกันได้ยังไง ในขวัญฤทัยค่ะ
แต่ละคู่เนี่ย mood and tone ก็จะแตกต่างไปตาม character ของแต่ละคนคู่ของขวัญกับคุณฉัตรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเป็นสาวห้าวไม่หวานเลย ส่วนคนนี้ก็จะหวาน มันเหมือนกับว่าหยินกับหยางมารวมกัน เลยอยู่กันได้
ผมก็ต้องบอกว่าเป็นผู้หญิงหล่อผู้ชายสวยแล้วกันนะฮะ เป็นเรื่องราวที่มีทั้งความหวานแล้วก็ความตื่นเต้นเหมือนกับพริกขี้หนู
ปรเมศกับ
น้ำฝนค่ะ
ก็คือเราอะแอบชอบเขาชอบแกล้งชอบแหย่อะไรเงี้ย
ไม่แต่ด้วยความที่เราก็เป็นคนเรียบร้อย ก็เลยจะทำให้แบบว่ามีความ workplace romance อะไรอย่างงี้น่ารักน่ารักเพราะนี่ก็เป็นหมอใช่ไหมนี่ก็เป็นพยาบาล
คู่นี้นะครับจะเป็นคู่ที่ทะเลาะกันครับผมก็เป็นคู่กัดกัน
เหมือนตอนแรกเราไม่ได้ชอบกันมาก่อน
ก็ฝากติดตามละครชุดดวงใจเทวพรหมตอนขวัญฤทัยของพวกเราด้วยนะครับ